นี้ท่านว.วชิรเมธีต่อหน่อยเพราะว่าเอาล่ะต้องยอมรับว่าก็ก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะไม่ต้องเสียเวลาเปิดภาพท่านเลยก็แล้วกันเพราะว่าไปนั่งอยู่ท่ามกลางหิมะเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะแล้วก็มีเหล่าบรรดาเนี่ยคืออันนี้เราก็ไม่รู้ว่าท่านไปนั่งทำไมจะทดสอบความเข้มแข็งทางจิตใจหรือว่าอย่างไรอันนี้ไม่ไปตัดสินแต่หลายคนก็บอกเฮ้ยมันไม่เหมาะนะแล้วมันจะมีภาพเหล่าบรรดากวนเขาอะคุณผู้ชมฮะเดินกันแบบแล้วก็ถ่ายภาพมามีกิ่งมงกิ่งไม้แล้วก็เหมือนกับกำลังนั่งส่องรูปภาพจากมือถืออ่ะเปิดเปิดขึ้นมาเลยฮะเปิดอย่างเร็วเลยฮะนี่วิวสวยนะฮะเวลาติดฝาบ้านเห็นไหมฮะแล้วก็นอกจากนี้ยังมีอีกเนี่ยนะฮะ ไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อยที่แบบบรรดาอันนี้ไม่เท่าไหร่ เนี่ยแล้วไปยืนอย่างเงี้ย
อืม
คำถามคือเอางี้เพื่อความเป็นธรรมกับท่านวอหรือท่านจะไปเผยแพร่ธรรมะท่ามกลางอากาศหนาวจัดแต่ภาพเนี้ยคุณผู้ชมฮะมันทำให้คนคิดว่า คือถ้าเป็นคารวาสเนี่ยมันว่าไปอย่างฮะคารวาสจะถ่ายฉีกแข้งฉีกขาก็ได้แต่บังเอิญว่าเป็นท่านวอไงแล้วเรื่องเก่ายังไม่จบใช่ไหม
อืม
กรณีที่ไปว่าไปวิจารณ์คุณหนุ่มปามาว่าทุกคนก็คงทราบดีนะไม่มีการโกยหิมะขึ้นมาจากมือหรือปั้นตุ๊กตาหิมะเนี่ยนะฮะเอาทีละมุมล่าสุดเราตรวจสอบไปแล้ว ที่นี่ไม่ใช่สถานปฏิบัติธรรมไอ้
อืมครับ
มันคือที่ไหนเรานึกว่าอ๋อเขาจะไปตั้งศูนย์วิปัสสนาเขาไปที่ไหนไหนดูหน่อยสิมันคืออะไรที่ไหน
คือมันเป็นลานสกีเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งหนึ่งของญี่ปุ่นนะฮะซึ่งบรรยากาศที่เขาบอกว่าที่มั่นใจว่าน่าจะเป็นสถานที่แห่งนี้เนื่องจากว่าจุดนี้มันจะเป็นวิวที่สามารถมองเห็นภูเขาไฟฟูจิได้เขาเรียกกันว่าลานสกีฟูจิเทนนะฮะ
เฮ้ย นี่ เพราะฉะนั้นตรวจสอบอูฮั่นวอโผล่ลานสกีที่ญี่ปุ่น
อืม
ไม่ได้สร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมนะฮะ
ครับ
อันนี้เราเช็คแล้วใช่ไหมเพราะเราเช็คกับอะไรกำแพงเหรอหรือว่ายังไง
ใช่ฮะตรวจสอบ คือใช่มีคนเขาไปดูที่บริเวณภาพที่มีกำแพงอะฮะกับภาพไอ้ขวามือที่เราทำภาพเปรียบเทียบให้
เออ นี่นี่นี่เดี๋ยวที่เออเออมาแล้วมาแล้วเออเป็นยังไงไอ้
อันนี้ เนี่ยมันจะเป็นเหมือนโรงเรือนนะฮะโรงเรือนเนี่ยก็คือเหมือนคล้ายๆสำนักงานเวลาเราไปท่องเที่ยวเราไปติดต่อพวกไอ้ชุดลานเล่นสกี
มีภาพโรงเรือนขวามือแบบเต็มๆไม่ใช่เหรอฮะถ้ามีเอาขึ้นมาคู่กันกับท่านวอยืนข้างกำแพงไม่ใช่สิเออนี่ใช่ไหม
อันนั้นได้เหมือนกันนะซ้ายมือนี่
นี่อันนี้ คุณผู้ชมฮะเขาเทียบให้ดูใช่ไหม
ใช่ ถ้าดูจากภาพแล้วสีโรงเรือนแบบอาคารตัวของหน้าต่างมีความคล้ายกับขวามือและไอ้ตัวสำคัญก็คือภูเขาไฟฟูจิข้างหลังเนี่ยถ้าเกิดว่าเห็นชัดเจนก็คือว่าวิวตรงนี้มันจะเห็นภูเขาไฟฟูจิ
อ๋อเอ อ นี่ นี่ฮะอ๋อหรือว่าท่านมีลูกศิษย์อันนี้เพื่อความเป็นธรรมท่านนะเนาะอาจจะมีลูกศิษย์ชวนท่านไปแบบเออเทศๆฟังหน่อยเนี่ยนะฮะแล้วก็
อืม
เนี่ยก็ลองมาเดินเล่นหิมะดูเนี่ยนะฮะ บังเอิญว่ามันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวใช่ไหม
ครับ
แล้วจากการตรวจสอบมันเป็นลานสกี
อืม
แล้วเขาโปรโมทกันว่าเป็นที่สวยมาก
อืม
เหมาะกับเห็นบอกว่าราคาไม่น่าจะเกิน ห้าพัน เยนอันนี้ที่เขาโปรโมทแล้วท่านวอก็ดันไปโผล่ลานสกีนะฮะคุณผู้ชมฮะมันก็เลยเกิดคำถามว่าเอ้า
ครับ
ไปเทศอะไรกันตรงลานสกีนะฮะ ขณะเดียวกันเอาค้างลานสกีเอาไว้ก่อนนะที่ภาพเปรียบเทียบ ปรากฏว่าวันนี้ทางด้านของแพรรี่ใช่ไหม
ครับ
คุณแพรรี่ก็ถามสั้นๆว่า เอาอ่านสิแอลลี่ถามว่าอะไร
<laughs> บอกว่านอกจากไปถ่ายรูปถ่ายคลิปสวยๆลานหิมะไม่ใช่ที่ที่พระจะไปนั่งหลับตาเพื่อปฏิบัติธรรมได้หรอกค่ะ
นี่ขณะเดียวกันงานท่านวอเข้าไม่หยุดเลยล่าสุดเดี๋ยววันนี้อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องเลยนะเดี๋ยวจะไปเปิดวัดบางวัดด้วยทางโซนภาคเหนือต่อซึ่งท่านก็อาจจะตะลึงด้วยปรากฏว่ามันมีคลิปอีกอันหนึ่งคลิปของท่านวอในอดีตแต่ไม่ได้บอกความว่าท่านวอผิดนะเดี๋ยวต้องบอกบรรดาสาวกของท่านทั้งหลายเนี่ยนะประเด็นก็คือท่านวอเคยไปพูดที่
ครับ
The iCon
อืม
แล้วคนสงสัยว่าโอ้โหเชียร์บริษัทเขาหรือไม่ปรากฏว่านี่เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่ผู้สื่อข่าวเชียงรายส่งมาให้ดู
อ่า
บอกท่านวอก็ไปพูดที่บริษัทเอกชนแต่การพูดก็เหมือนกับเขาเรียกนะเหมือนกับพูดบริษัทเนี้ยอ่ะคนอาจจะว่าเชียร์
คือ ครับคือจะบอกว่าตัวของท่านวอเองเวลาไปสถานที่ต่างๆถ้าสมมติมีใครช่วยเหลือแกบริจาคมาอุดหนุนมาคือครั้งนี้ไปช่วยเรื่องน้ำท่วม
อ่ะทำไมอ่ะ
ที่เชียงรายไม้ลุงขนแล้วก็มีนักข่าวไปสัมภาษณ์เวลาแกพูดอะไรสักอย่างเนี่ยก็คือแกก็จะพูดถึงชื่อบริษัทที่มีการสปอนเซอร์มาว่างั้นเถอะทำบุญร่วมมาและมักจะเอ่ยชื่ออยู่เป็นประจำอยู่แล้ว
อ๋อ คนเขาก็เลยนึกว่าอ้าวอย่าง The iCon ก็ย้ำอยู่นั่นเวลาเทศเขาก็เลยบอกเอ๊ะเป็นพระเชียร์สปอนเซอร์อย่างนั้นหรือเปล่าแต่อันนี้ท่านไปช่วยคนแต่ท่านก็ย้ำถึงบริษัท
อืม อ่า ครับ อืม
ซึ่งคนก็บอกอ่ะอันนี้เป็นเหมือนกับเชียร์สปอนเซอร์ของท่านวอหรือเปล่ามีเสียงท่านด้วยเหรอ
ใช่มีฮะมีตอนที่ท่านพูด
อันไหนลองฟังดูนะฮะ
อาจารย์และ ลูกศิษย์ลูกหาหลายๆหน่วยงาน ในนามของมูลนิธิไร่ชนตะวันมูลนิธิร่วมกตัญญู รวมทั้งห้องเรียน Mindfulness Habit ได้ ยกคณะกันมาดูสถานการณ์หลังน้ำท่วม ที่ อำเภอแม่สาย ชุมชนบ้านไม้ลุงขนซึ่งตอนน้ำเยอะๆเนี่ยดังมากเพราะว่ามีคุณลุงมาติดน้ำอยู่ที่นี่ตั้งสองวัน พระอาจารย์คิดว่าวันนี้วันที่ยี่สิบสองแล้วสถานการณ์จะดี
นี่อันนี้ก็คือเอ่ยชื่อบริษัทไปแล้วแต่บริษัทก็ไม่ได้ผิดนะแต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่งอันนี้เพื่อความเป็นธรรมท่านวอคุณผู้ชมฮะคือท่านก็อาจจะขอบคุณหรือเปล่าเหมือนกับเวลาเราไปทำบุญ
ใช่ ครับ
วัดก็จะอ่านรายชื่อว่าบริจาคเท่าไหร่อ่ะท่านวอท่านอาจจะเมตตากับศิษย์อย่างนั้นเพราะศิษย์เข้ามาช่วยเหลืออันนี้ก็แก้ต่างแทนท่านวอแล้วกันเนี่ยนะฮะแต่ขณะเดียวกันคุณผู้ชมฮะ
อืม
พระ พระพยอมมองเรื่องท่านวอไปลุยหิมะเนี่ยนะฮะพระพยอมท่านว่ายังไงบ้างท่านเห็นภาพแล้ววันนี้เราไปคุยกับพระพยอม
เห็นภาพแล้วคือท่านพระพยอมวันนี้ให้ข้อมูลแบบนี้บอกว่าเรื่องที่บอกว่ามีภาพปรากฏของท่านว.วชิรเมธีไปนั่งสมาธิคล้ายๆนั่งสมาธิเนี่ยฮะอยู่กลางหิมะถามว่ามุมมองเป็นยังไงบ้างคือถ้าเกิดว่าในมุมมองของพระพยอมบอกว่าเป็นความรู้สึกที่ว่าประเทศเราอาจจะไม่มีหิมะเมื่อไปเห็นก็อยากจะไปเดินเล่นไปนั่งเล่นหรือไปนั่งเพื่อพิสูจน์ศึกษาว่ามันน่าจะเย็นขนาดไหนกันนะเป็นเรื่องธรรมดาของคนที่อยากจะศึกษาอยากจะฝึกฝนมันจะทนได้ไหมล่ะหิมะแบบนี้
นี่ อืม
ทำให้เราเห็นภาพคือมองว่าตัวพระพยอมนะ
อืม
บอกว่าอาตมามองว่าภาพนี้ก็ไม่น่าจะใช่ปัญหาอะไรแต่ถ้าไปนั่งแล้วบอกว่าทำตัวลอยมีอภินิหารอันเนี้ยมีปัญหาแน่
อืม เออ เพราะฉะนั้นก็คิดว่านานาจิตตังถูกไหมฮะก็คิดซะว่าโลกนี้มันมีสามอย่างชื่นชมไม่ชอบก็ตำหนิกับพวกเฉยๆถ้ามองว่าเป็นการฝึกฝนเพราะไม่เคยไปนั่งอ่ะก็มองมุมดีๆมันก็มองได้ฟังเสียงหลวงพ่อพยอมหน่อยฮะ
แต่ถ้าเกิดทำภาพ อะไรอะลอยเหิน บนหิมะ แผบ เหินเหาะ ถ้าทำเป็นเหินเหาะ ยกตัวลอยขึ้นอันนี้น่าจะตำหนิมากกว่าแต่ถ้านั่งลงกับที่เย็นเนี่ยอยากจะลองดูว่า อากาศ ที่นั่งแบบนี้นั่งได้ไหม เป็นการศึกษาเป็นการทดลอง ถ้าในลักษณะอย่างนี้ ก็ไม่น่าตำหนิเท่าไหร่ แต่ถ้าว่า จะเก็บเอามา วิพากษ์วิจารณ์ ก็ ก็แล้วแต่นานาจิตตังนะ ยังยังไม่มีไม่มีเรื่องผิดวินัยไม่มี ยังไม่ได้อวด แค่นั่งทดลองดู
เอคุณผู้ชมครับก็ถ้ามองมุมเรื่องของหลัก อะไรต่างๆทางศาสนาท่านก็ไม่ได้ผิดถูกไหมฮะอาจจะเป็นโลกะวัชชะโลกติเตียนเนี่ยนะฮะแต่พระพยอมบอกก็เฉยๆมันก็ไม่ได้อะไรเนี่ยนะฮะแต่ด้วยความบังเอิญเนี่ยคุณผู้ชมฮะ ต้องเปิดภาพหลวงพี่หลวงพี่วอหน่อยนะฮะที่นั่งแล้วก็ถ่ายรูปกันในดงหิมะเนี่ยนะฮะลานสกีนะฮะเออลืมบอกท่านพยอมไปบอกหลวงพ่อมาลานสกีนะนะฮะที่ไปเนี่ยนะฮะปรากฏว่าล่าสุดมันมีคนไปเอาภาพหลวงพี่โจ มาเทียบกับหลวงพี่วอไม่รู้ใครทำไมมันทำอย่างนั้นได้ยังไง
อืม
จำหลวงพี่โจได้ไหมสึกแล้วนะทุกวันนี้ไหนเอาขึ้นมาให้ดูหน่อยหลวงพี่โจกับหลวงพี่วอหลวงพี่โจเนี่ยเคยถึงขนาดที่ว่าไปดูหิมะที่ญี่ปุ่น
อืม ครับ ตอนนั้นมีการอัดคลิปแล้วก็เป็นดังเลยในโลกออนไลน์บอกว่าไปเหมือนลักษณะคือไปท่องเที่ยวทัศนศึกษาอยู่บอกว่าเจ็ดวันเจ็ดคืนไปชมวิวชิมไอติมเล่นหิมะพิชิตความหนาวเนี่ยฮะขวามือ
นี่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 ฮะ อุ้ย เออจริงอ่ะ คนที่เดียวกันหรือเปล่าแต่หลวงพี่โจอันนี้ผมพูดแบบไม่เข้าข้างโจนะโจเคยโดนด่ายับเลยนะฮะ
ใช่
แต่ของโจเนี่ยจะต่างกับของวอเออของท่านวอ
ครับ
คือโจจะต่างกับท่านวอตรงที่ว่าท่านวอเนี่ยไม่มีโกยหิมะแต่ของโจเนี่ยใส่เหล็กดัดฟันโกยหิมะหลาเลยเนี่ยนะฮะ
อืม
แต่สุดท้ายโจยอมสึก
ครับ
แล้วโจก่อนนั้นนี่เคยดำน้ำแต่หลวงพี่วอเนี่ยตอนนี้ยังไม่ได้ดำน้ำเท่านั้นนะฮะหลวงพี่วอขาดดำน้ำทางทะเลนะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้โจเขาสึกแล้ว
อืม อืม
แล้วโจเขาก็ใช้ชีวิตคารวาส
ครับ
อันนี้ต้องชมเขานะนี่จำได้ใช่ไหมโจโจกับวอเนี่ยนะฮะนี่ฮะเพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้ คิดยังไงทำไมเวลาโจเอาต้องเอาโจตอนหิมะหน่อยก็ได้เอาโจตอนหิมะ กับพี่วอเนี่ยตอนหิมะทำไมโจไปลุยหิมะแล้วโดนด่าอ้าวแล้วทำไมเวลาวอไปเนี่ย คนก็มีสิทธิ์จะวิจารณ์ใช่ไหม
ครับ
เพราะสุดท้ายโจยอมสึกแต่วอยังบวชต่อคุณผู้ชมฮะกลับมาตรงนี้ล่าสุดไร่เชิญตะวัน โดนสอบแล้วไอ้เกิดอะไรขึ้น
คือล่าสุดนี้เองมีข้อมูลออกมาบอกว่าอาณาจักรศูนย์วิปัสสนาสากลไร่เชิงตะวันที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายก่อนหน้านี้เองเนี่ยมีการขอทางกรมป่าไม้ในการเข้าไปก่อสร้างเรื่องของสถานปฏิบัติธรรมต่างๆซึ่งมีข้อ
ร้อยเจ็ดสิบไร่
ใช่ฮะข้อมูลระบุก่อนหน้านี้ว่ามีการขอไปพื้นที่การก่อสร้างเนี่ยตอนแรกเลยเริ่มต้นคือขอหนึ่งร้อยสาม หนึ่งร้อยสิบสามไร่สำนักพุทธขอมาเพิ่มอีกสามสิบไร่รวมเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบสามไร่แต่พื้นที่พอไปตรวจสอบแล้วใช้จริงคือหนึ่งร้อยเก้าสิบไร่เกินข้อมูลที่มีการขออนุญาตเอาไว้ถึงสี่สิบเจ็ดไร่ซึ่งเจ้าหน้าที่ป่าไม้อันนี้ต้องขอบคุณข้อมูลอธิบดีกรมป่าไม้นะฮะคุณสุรชัยบอกเจ้าหน้าที่ป่าไม้จังหวัดเชียงรายจะเข้าไปตรวจสอบอีกครั้งก็คือยี่สิบเอ็ดตุลาคมนี้ว่าสุดท้ายลุกป่าไปเท่าไหร่กันแน่
อ้าว อ้าวซวยเลย
อืม
ถ้าสมมุติไปลุกป่าใช่ไหม
ครับ
แล้วเอาจริงก็เหล่าบรรดาเศรษฐงเศรษฐีไปทำบุญกันก็เยอะนะฮะแต่ท่านก็น่ารักนะนี่พูดจริงคนที่แบบไม่มีสตังค์เนี่ยเวลาเจอท่านวอท่านวอก็เข้าหาง่ายอันนี้พูดกันตามตรงพระเนี่ยจะดูว่ากิจดีไม่ดีเนี่ยคุณผู้ชมฮะปฏิบัติดีไม่ดีเอาจริงการเข้าไปเจอเนี่ยยากหรือเปล่าบางรูปนี่โคตรยากก็ไม่ต้องไปไหว้นะฮะเสียเวลานะฮะ